อยากได้คะแนนผลการเรียนดีๆกันไหมครับ ถ้าอยากได้ลองมาฟังดูครับ สวัสดีครับ ผมนาย Sorasak Kaenboot ชั้นม ห้าทับสามเลขที่ สามสิบสี่ นะครับ ต้องยอมรับเลยว่าคะแนนเนี่ยเป็นตัวสำคัญในการตัดเกรดนะครับ เพราะว่า คะแนนเป็นตัวตัดเกรดโดยตรงนะครับ ที่จะทำให้เกรดเราออกมาดีหรือไม่ดีนะครับ แล้วคะแนนอะไรล่ะที่หาได้ ง่ายและก็เยอะที่สุด นั่นก็คือ คะแนนในส่วนของคะแนนการบ้านนั่นเองนะครับ เพราะในส่วนของคะแนนการบ้านเป็นคะแนนส่วนใหญ่ที่จะเอาไปใช้ในการตัดเกรดนะครับ มีตั้งแต่ สามสิบ คะแนน หรือบางวิชาอาจจะสูงถึง เจ็ดสิบ คะแนนเลยทีเดียวนะครับ และเกรดหลังเรียนจบเนี่ยครับ ก็ สามารถนำไปใช้ยื่นเข้าบางคณะสาขาในระดับมหาวิทยาลัยได้นะครับ อย่างน้อยคะแนนงานหรือการบ้านเนี่ยครับ ก็เป็นคะแนนที่ได้ง่ายที่สุด หรือบางทีอาจจะได้ง่ายกว่าคะแนนสอบอีกนะครับ ถ้าเราพยายามส่งการบ้านตั้งแต่ต้นเทอมจนถึงท้ายเทอมเนี่ยครับ ถ้าแย่ที่สุดเลย อย่างน้อยเราก็ยังจะพอมีคะแนนที่ จะให้ผ่านอยู่บ้างนะครับ หรือถ้าบางคนส่งงานครบ แล้วสอบได้คะแนนเยอะด้วยก็อาจจะได้เกรดสี่เลยนะครับ สมมติว่าวิชาฟิสิกส์ ผมได้คะแนนที่มาจากการบ้านประมาณ หกสิบ คะแนนแล้ว ผมเพียงแค่สอบให้ได้อีก ยี่สิบ คะแนน ผมก็จะได้เกรดสี่แบบสบายๆแล้วครับ แล้วทุกคนก็คงไม่ชอบให้อาจารย์มาตามงานบ่อยๆใช่ไหมล่ะครับ ส่งเถอะครับ เพื่อคนที่คุณรัก